สวัสดีครับผู้ชมได้อยู่ผมไงรายการ SaCast Gaminge จะมา cast เกม What with Two Fit High กันนะฮะเกมตกปลาฮะเปลี่ยนจากแนวฆาตกรรมโหดหรือพวก Minecraft บ้างนะมาเล่นเกมตกปลาชิวๆแล้วเพิ่งเวลสี่อะไป ตกกันนะแล้วก็วิ่งไปอ๋อใกล้กูพี่กาเมลคีวีแล้วใช่ไหมอ่า ประมาณนั้นนะฮะตกปลากัน กากๆอยู่นะ เกมนี้ก็เล่นไม่ยากไม่ง่ายฮะ เฮียมันก็ปานกลางง่ายๆเราคือง่ายๆคือปานกลาง รอปลากินก่อนนะ แล้วก็ไป นั่งกินขนมนั่งเล่นอะไรกลางๆงาๆไปก่อนค่ะเฮ้ยนะประมาณ ของ พี่กาเมลคีวีนี่เขากดอย่างนี้ฮะกดทิ้งของผมนี่ นะพี่กาเมลคีวีเขาบอกให้อย่างนี้ฮะ เฮ้ย ปล่อยเบ็ดปล่อยเบ็ด เฮ้ย เดี๋ยวเบ็ดเดี๋ยวเบ็ด โอเคพอ โอ้โหทำไมครั้งนี้มันสงสัยต้องตกไปปลาดีหรือไม่ก็กล่องฮะ ไม่ผมว่ากล่องอะ ไม่ขยับเลยครับพวกปลาก็ขยับอุ้ยตกไกล โอ้เฟรมเรทตกฮะ ฮะกล่องฮะ กันดิ้งกันดิ้งกดคลิกคลิกคลิกยำยำ เห็นไหมได้กล่อง ผมผมขอไปทำเคสก่อนนะ หนึ่งสาม ทำมา อืมให้ผมทำ market เลยไง market ผมร้อนหัว อ๋อ ให้จับปลา ให้สี่ ไหนไม่มีก็สี่นะ ให้ทำไงกูอ่านไม่ออก ของให้ใช้ ของเนี้ย ก็ โต๊ะเอ้ยผมเก็บตังค์ซื้อเรืออยู่นะ เมาส์กูหายไหนโอ้ไปไกล ใครอยากเล่นนะฮะก็กลุ่มพี่กาเมลทีวีจะมีลิงก์อยู่ ผมก็เพิ่งโหลดเมื่อวานนะเพิ่งเล่นเมื่อวาน อืม perfect perfect ให้ผมว่าปลาไงอย่างเงี้ย นั่นไงใช่ จุด อืมทำไมเขาเกิดปะ อุ้ยเชี่ยกับเบ็ดขาด เสียงเบ็ดขาด เฮ้ยกับเบ็ดขาดเมาเมาอย่ากก โอ เค เดี๋ยวคนข้างบ้านกล้องขออภัยฮะเฮ้ย เฮ้ยปะ ทำไม ยี่อย่ากิ้งสิ ไปเบ็ดก่อนกับเบ็ดขาด เบ็ดตึงมากก็ไม่ดีนะเดี๋ยวขาดขึ้นมางานงอก เว้ย อืม อุ้ยเชี่ย เสียงกับเบ็ดขาด ผมกกไม่เก่งอะฮะโอ้ย ฟักฟัก น่าเบ็ดขาดเลยฮะอะไรอ่ะ มันเกลียน ตกแม่งตรงนู้นเลย แล้วผมหาซื้อ ห้าพัน อย่างคนข้างบ้านดังเลย ขออภัยนะโอเคฮะ อ่า เฟดเลยครับ เดี๋ยวก็สิลงไก่ น่ะเดี๋ยวเบ็ดขาดใครกูเมาแม่งโอ้ยเดี๋ยวแป๊บงะ ดู ปลางี้ก็ก้อนจังเลยโอ้ยเงี้ยเบ็ดโอ้ยคอดดิป้าบ้า คัดแล้วเว้ย ได้อะไร กูปล่อยไว้กูนั่งกบเป็นชั่วโมง อ้าวกูจะปล่อยปลาเว้ย กูไม่ได้คิดจะแก้บกูปล่อยปลา เอาอาหารเนี้ยประหยัดสุดนะ ครับผมใกล้เรือผมจะไปกบไกลๆปล่อยปลาเกิดอีสิเดียวโอ้ยจะใหญ่ขึ้นนะ เรือผมนั่งไปไกลๆอ่ะ ให้คนกวนใจ คือผมซื้อเบ็ดกับซื้ออาหารไปฮะอาหาร มีแค่แปดเลยซื้อเอ้ย อืม perfect นะ เอา perfect ไป ฮึบจิ้วไอ้เชี่ยอืม จุ๊บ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 เกมนี้ถ้าเมาส์หลุดนี่คือเซ็งเลยฮะ จุ๊บจุ๊บงี้งี้โอ้โหโอ้ โอ้โห เฮ้ย อุ๊บจ่อ กันดินนิ่ง เอา วางเออผมก็เลยว่าปล่อยปลากดอะไร ก็เองเอาปลาไปขายกันดีกว่า กดคลิกไกลขี้เกียจกด W อ่าอ่ะไอ้เงี้ย เราปล่อยปลา เราจะ เอาเคสไปเสร็จ เอางอกบปลา โอ้มาถึง ปลาอืมเอาเชือกกวัดนี่ฮะเขาเกิดเชือกเมาส์แม่งไม่ไป เฮ้ย อืม โอเค ใครป้าก็จะใหญ่น่าดูเอ้ย เสียงเบ็ดขาดนะเฟ้ย คิดไงกูมองไงไม่เห็น เฮ้ย เอา ฟัก โอ้ เห็นไหมผมตกไม่เก่ง เดี๋ยวนี้ดีกว่า ชิวตุ่ม เนาะ เอาไกลๆเลย มานั้น เป็ดนี่มันไกลสุดแค่นี้เองเหรอวะ สองข้าววะ เอสโอ มาถึงฮะโอ้ อย่างนี้กล่องหรือปลาเฮ้ยว่าปลานะปลามันขยับ กล่องมัน ไปไกลแล้วเฮ้ย ไป ไปปลาไปไปปลาไปแล้วก็ ไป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  เดี๋ยวแคท Amazing Spider-Man สองเดี๋ยวเออเอาอย่า น่าหงน่าทำไม ผ่าน เดี๋ยวจะแค้นคุณอาร์ตนะเกมนี้ ฮุบ พี่คุณอาร์ตหรือไออาร์ตเองไปแล้วไปไหนไอ้หนูกลับมาหาพ่อสิลูก พ่ออยู่นี่ลูกตายซะ ตบ ตบ สดมาไม่ จริงเหรอ อ๋อไม่ใช่ อะ เฮ้ยของ ตกไอ้สี่สองสี่ สองถึงสามตัวผมพอเกียดแคส นะฮะ ถ้าอยากได้สาระไปดูกับพี่กาเมลทีวีอย่างนี้ผมแคสแบบ เออไม่มีสาระแบบเออกูอยากแคส ความสุขนะเฮ้ย ก็ของก็ขอพอง ไอ้เชี่ยก็ผิด ร้อย พ่อหาลูกสี่ห้อหาลูกสี่ห้อแต่กูว่ามันเป็นกล่องแน่เลย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เชื่องั้นนะเฮ้ยเมาส์เออเมาส์แม่ง มันอยู่ที่ปากด้วย กูเมาส์กี่เออเมาส์แม่งโอ้ขยับไม่ขยับ ก่อนก็ เฮ้ยเอาไม่อยู่แล้ว อืมเสียงเพลงเอาใจมากเลยเอากวางนี้พอละฮะ กันดิ้งกันดิ้ง โอเคกล้องขอจบ ซีรีส์พลัสนี้กันไปก่อนนะครับ พลัสหน้าเจอกันใหม่ อ่า พาร์ทหน้าเจอ กันใหม่นะครับ เก่ามันจะทำได้ พาร์ทหน้าเจอกันใหม่นะครับ